เอาล่ะก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีกับผมเมตตี้นะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ ผมหายไปเลยเกือบ3 สัปดาห์เนาะประมาณ2 สัปดาห์กว่าๆ เนื่องจากว่าผมต้องกลับต่างจังหวัดเนาะก็เลยไม่มีเวลาทำคลิป หรือ live stream เลย ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ผมก็ จะมาสอน combo ของ Twin Shadow Axe เนาะหรือขวานคู่ก็มีน้องคนหนึ่ง request มาเนาะว่าให้ช่วยสอนหน่อย แต่ก่อนอื่น อยากจะบอกว่าจริงๆ ถ้าเราอยากรู้อาวุธ ชิ้นไหนเล่นยังไงเราสามารถเข้ามา test ในโหมด Training Ground ได้เนาะ โดยให้เราสร้างห้องเนาะเดี๋ยวเริ่มสร้างห้องก่อน เรากด Create เนาะ Create Room แล้วก็เลือกโหมดตรงนี้ ให้เราเข้ามาที่ Training Ground เนาะ ปุ๊บแล้วก็เลือกอันแรก Select Map แล้วก็กด Create Room เนาะ ถ้าเราอยากจะสร้างหน้า สร้างเกมเนาะหรือว่าสร้าง Room ก็คือ หน้าแรกก็จะเป็นอย่างนี้เนาะจะเป็นให้เราเลือก พวกโหมดนิยมหรือว่าเล่น แบบเร็วเนาะ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้แต่ตรงนี้จะเป็น Quick Mode เนาะQuick Start ให้เรากดที่เกม Lobby เนาะ กดที่เกม Lobby แล้วก็ Create Room กดตรงโหมด Training Ground ปั๊บเสร็จแล้วก็ตั้งรหัสผ่านถ้าเราแบบจะเทสคนเดียวเนาะแบบไม่ต้องให้ใครมายุ่งแล้วกด Create ปุ๊บโอเคทีนี้ก็กด Start เกมได้เลยเนาะ เดี๋ยวก็จากนั้นผมก็จะตัดไปที่ในเกมเลยก็แล้วกันนะ โอเคครับตัดมาที่ในเกมเลยเนาะโอเค ปึ๊บ ก็เราสาธิต ขวานใช่ไหมTwin Shadow Axe Twin Shadow Axe แล้วก็ Twin Light Axe เล่นเหมือนกันนะทั้งขวานทองแล้วก็ขวานขาว แต่ผมแค่ขวานนี้เพราะเนื่องจากเป็นของฟรีนะ เอามา เริ่มกันเลย ปึ๊บ เราจะจากไหนดี ขอสร้าง บอทมาก่อนนะสักตัว ปึ๊บ โอเค ขวานคู่เล่นยังไง ถ้าคนที่ เก่งภาษาอังกฤษประมาณหนึ่งเห็นทางด้านขวาไหม ด้านขวาก็จะ บอกว่าขวานนี้มี combo ยังไง มี special attack อะไรบ้างเนาะ ตามขวาเลยเนาะ อันดับแรกเราเริ่มจากการโจมตีปกติก่อน อันจะเป็นคลิกซ้ายค้างนะ คลิกซ้ายค้างก็จะเป็นการฟันแบบ สองนะสองจังหวะ แต่ว่าเป็นการฟันสองจังหวะที่ค่อนข้างจะแรง ถ้าดูจาก damage ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าตีทีนึงก็ ถ้าส่วนนี้ก็จะ 2,000 กว่าเนาะถ้าส่วนท้อง โอเค ต่อไปก็เป็นคลิกขวาค้างเนาะ คลิกขวาค้างก็จะเป็นการสับจังหวะแบบรัวๆส่วน damage ก็อย่างที่เห็น มันก็จะมา 300-400 ประมาณนี้เนาะ โอเคต่อไปก็เอาเป็น combo แรกก่อนนะ combo แรก ให้คลิกขวา1ครั้งแล้วคลิกซ้าย2ครั้ง หรือ เอาง่ายๆคือคลิกขวาและคลิกซ้ายค้างเลยขวา1ครั้งแล้วก็ซ้ายค้าง จะเป็นการประกบ ปลายดาบทั้งสองเนาะปลายดาบขวาแล้วก็ทุบพื้น โดย combo นี้ ทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะอมตะชั่วขณะ ตอนที่เราไล่ combo ตอนจะทุบพื้นนะ แล้วก็ถ้าผีอยู่ในรัศมีทำให้ผีกระดอนเนาะคือกระเด็นนั่นเอง ประมาณนี้ ต่อไปก็ combo ที่2เนาะ combo ที่2ให้เรากด R ที่ศัตรู เรียกว่าผีเท่านั้นนะ จะใช้ได้ก่อนต้องเมื่อเป็นผี ให้เรากด R ปุ๊บ จะเสกเงาลงมาทุบ จะทำ damage หรือความเสียหายค่อนข้างแรง แล้วก็ ซอมบี้ที่ ถูก combo นี้ จะติดสถานะ ไม่สามารถโจมตีได้เป็นระยะเวลาหนึ่งก็คือโดนใบนั่นเอง ต่อไป combo สุดท้ายนะครับ ให้เรากด R และคลิกซ้ายพร้อมกัน แต่จริงๆในไกด์มันบอกว่าคลิกซ้ายก่อนแล้วกด R ที่จริงกดอันไหนก็ได้แหละ งั้นก็คลิกซ้ายและ R พร้อมกันปุ๊บ จะเป็นการเสกเงาลงมา โจมตีรอบๆของเงาเนาะ โดยศัตรูหรือซอมบี้ที่โดนท่านี้เข้าไปจะทำให้ เดินช้าลง ประมาณนี้เนาะ ส่วน การ combo เนาะของ ขวาน ปกติก็จะเล่นกับพวก อย่างถ้าเป็นเซต epic ก็จะเล่นคู่กับศาสตราผลแล้วก็ Void Avenger เนาะหรือ Supreme Sentinel ก็ได้ อย่างถ้าเราเล่นเน้นตีไปเรื่อยๆแบบ combo แล้วก็เปิดปรากฏแล้วก็ ตีปั๊บ หรือถ้ามีซอมบี้ตัวไหนที่คิดว่าเป็นอันตรายแล้วกด R เพื่อใบ้มัน แล้วก็ไล่ combo อีกก็ได้ ส่วน combo ส่วนใหญ่ combo ทุบพื้นจะไว้ใช้ตอนที่ผีกระจุกกันเยอะๆเนาะ ประมาณนี้แหละเนาะ ส่วน ไอ้วิธีส่วน combo ที่เสกเงาลงมาหมุนนะ จะใช้ได้ดีก็ต่อเมื่อเราเอา Void Avenger เนาะ ครับ เราจะเอา Void Avenger หรือ Supreme Sentinel เนาะในการ สร้างหลุมดำแล้วก็ใช้ท่าหมุนเรียกท่าหมุนน่าจะง่ายกว่า เอาให้แตกแป๊บนะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยต้องขออภัยด้วยนะ ปุ๊บ ดำแล้วก็ปาขวานอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ใบอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ คอมโบที่เอาเงามา ทุบซอมบี้ที่ทำให้ซอมบี้ติดใบนั้นมันสามารถ โดนได้หลายตัวเนาะก็ อย่างที่ทำเมื่อกี้ก็คือเอาหลุมดำ ให้มันโดนในหลุมดำ แล้วก็ แล้วใบมันก็จะ ไอ้นี่เนาะเรียก มันก็จะโดนคนอื่นประมาณนี้ ก็มันแล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะว่าเราจะเล่นแบบสไตล์ไหน ก็เอาว่าก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคงั้นก่อนจะปิดคลิปก็ เดี๋ยวขอคุยอีกทีนึงเนาะก็ ใครที่อยากรู้ว่าอาวุธชิ้นไหนเล่นยังไงมีคอมโบมีอะไรบ้างการโจมตีแบบไหน ให้น้องๆหรือเพื่อนๆ สร้างโหมด Training Ground เนาะหรือที่เรียกว่าโหมด Hideout อย่างที่ผมสอนไปเมื่อตอนต้นคลิปเนาะ ถ้าอยากดูอาวุธอะไรแล้วก็สามารถเลือกชิ้นนั้น แล้วก็ดูไกด์ด้านขวาได้ แต่ว่ามันจะไม่มีทุกอาวุธเนาะ อาวุธเก่าๆเขาไม่ได้ทำไว้ซึ่งจะมีแค่พวกอาวุธใหม่ๆอย่างนี้ก็ไม่มี แหมบางชิ้นก็จะมี มันก็จะไม่มีทุกชิ้นเนาะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้างั้นก็ สุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมเนาะ โอเคก็ ตอนนี้ผมก็กลับมา อาจจะกลับมาทำเหมือนเดิมแล้วเนาะหลังจากที่หายไปเกือบ3 สัปดาห์โอเค งั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ